สวัสดีครับ มื้อนี้ ดอกดินมาครับรีวิว ถังเผาถ่าน โอ้โหถังมาปะครับนี่คือก้นถังเผาหลายรอบแล้วมันผุ ครับช่วงหน้าฝนบ่ได้เผา ครับไม่กับบ่ทันหมาดปานใด ถือฝนถือแดดครับก้นถังก็เลยผุ เมื่อถือความร้อนแล้วเมื่อถือความชื้น นะครับก็จะเกิดสนิม นี่แหละครับ สนิมที่กระเทาะออกมาจากแผ่นเหล็ก เตา200 ลิตรครับ อันนี้เป็นลูกไฟ นี่เป็นลูกแก๊สนะครับ มีทั้งก้นถังเลยพี่น้อง อันนี้เป็นผานรถไถไงนะครับผานรถไถไง เพื่อให้ก้นถังนี่ มันเป็นคือตูดกระทะ นะครับยามมีแรงอัดของแก๊สนะครับก้นถังก็จะบ่ได้ดุ่งออกมาด้านนอก ก็ดามด้วยเหล็กนะครับสี่หุ่น ขดรอบก้นถัง ครับพี่น้อง ขดรอบไปเลยนะครับเชื่อม นะครับแต้มเป็นจุดๆๆผู้ผมก็จะมาปะนะครับปะใส่แผ่นเหล็ก นะครับเศษแผ่นเหล็กปะลักษณะนี้แหละครับ ปะตรงนี้มันจะบางนะครับแผ่น เหล็ก ผ่านรถไถนี่ตรงกลางบริเวณนี้ก็จะหนา บริเวณนี้จะหนาตรงนี้ก็จะบาง ถือความร้อน นะครับ ไม้ ที่เขาเผานะครับเกิดแก๊สก็จะดันก้นถังตรงนี้เฮ็ดให้ทะลุ ครับ ทะลุแล้วเราก็บ่สามารถที่เผาได้ นะครับเพราะถังนี้ จะบ่มี อากาศ อยู่ด้านในนะครับ ถ้าถือความร้อนแล้วนะครับ ไม้ จะคายความชื้น นะครับดันออกมารูนี้ นะครับความชื้นหมดแล้ว แก๊สก็จะออกมารูนี้นะครับ เดี๋ยวจะ ตั้งถังให้พี่น้องได้มั่งกันนะครับว่า นี่ลักษณะของก้นถังนะครับผมขดเหล็กใส่ ที่เป็นแอ่งกระทะคือกระทะอยู่นี่ก็คือ ผานรถไถไงนะครับจะมีความหนาความแข็ง ก็ใส่เผาถ่านนะครับตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับหลายสิบสอบนะครับถังเดียว ลงทุนทีเดียวห้าขายเฮ็ดให้มันคุ้มค่านะครับเพราะว่าถังก็ราคาหลายร้อยบาท เหล็กเส้นหนึ่งก็หลายร้อยบาทนี่ก็ไปซื้อตามร้าน ของเก่า นะครับร้านของเก่า ถ้าสิเอาแผ่นเหล็กก็ให้เพิ่นตัดให้ แต่ผมนะบ่เอาแผ่นเหล็ก เหตุผลก็คือนะครับถ้าแผ่นเหล็กมันจะเรียบ ถ้าเรียบ ถือความร้อนแก๊สดัง ที่เฮาจุดไฟนะครับแก๊สมันจะดัน แล้วก็เฮ็ดให้ตูดถังนี่ดุ้ง นูนออกมานะครับ ก็เลยใส่ ผานรถไถใหญ่นะครับที่เขาถอดออกแล้ว ผานที่มันชำรุดบินมั่งอะไรมั่งนะครับ ซื้อมาไว้ก็เลยถือโอกาสเชื่อม รอยปะนะครับปะรอบถังเลยทีเดียวพี่น้องนะครับ เป็น นะครับเป็นถ่านที่มีคุณภาพนะครับถ่าน ที่เฮาเผาในเตาลักษณะนี้ พี่น้องครับเมืองแล้ว คืออยากลองเฮ็ดเมืองนะครับลองอยากเผาถ่านถัง200 ลิตร ก็ลองเมืองนะครับลองเฮ็ดตามที่ ผมเฮ็ดอยู่นี่ได้คือกันนะครับเป็นแผ่นเหล็ก นี่ท่อ4 นิ้วนะครับ4 นิ้ว ผิดรูปเหมือนแล้วครับเพราะว่า แก๊สเขาจะ ดัน ในเมื่อถือความร้อนตรงนี้ จะถูกไฟนะครับร้อนๆ แก๊สออกมาตรงนี้ก็จะติดไฟนะครับเมื่อแก๊สออกมาติดไฟแล้วเราก็ปล่อยเลยครับ รอ แก๊สหมดในถัง เราก็มาไล่ นะครับ เอาฟืนใส่ก้นถัง ก่อไฟ เพื่อสิให้ นะครับมันไล่ แก๊สออกให้หมดไหม้ ก็จะไหม้หมดนะครับ นี่เป็น เตาที่มีคุณภาพ ดีนะครับได้ ถ่านดี ครับถ่านที่ได้จากเตานี้ จะเป็นถ่านที่ ผ่านความร้อนอุณหภูมิ500ถึง600องศานะครับคาดว่านะครับผมก็บ่มี เครื่องวัด จากศึกษา มานะครับใน YouTube ใน พี่ๆน้องๆที่เพิ่นเฮ็ดต่างๆนะครับก็นำมาเฮ็ด เพื่อว่าสิได้เผาถ่านใช้เองถ่านที่มีคุณภาพเอามาปิ้งมาย่าง นะครับในถ่าน ก็จะบ่มี นะครับน้ำมันดินควันก็จะบ่ค่อยมีนะครับจุดติดง่าย บางคนก็จะเอื้อนว่าถ่านชาร์โคล นะครับ ซึ่ง ถ่าน ที่เฮาได้ ในถังก็ประมาณสอบกว่าๆนะครับบ่ถึง2สอบเนาะพี่น้อง นี่นะครับด้านปากถัง ก็จะเห็นก้นถัง นะครับ ก้นถังก็จะมีตะแกรงรอง ครับพี่น้อง เมื่อมันรั่วเอากระปะ นี่คือใส่นะครับใส่แก๊สลงไป นะครับแก๊สลงไป ตรงนี้ปล่องไฟขึ้นมาเมื่อเขาก่อไฟไต่ก้นถัง ไฟจะขึ้นมานะครับความร้อนก็จะกระจายนะครับกระจายออกจาก เหล็กทั้งสี่ด้าน นะครับกองเหล็กทั้งสี่ด้าน มาอบกับไม้นะครับไม้ที่อยู่ในถัง ท่อ4 นิ้ว ผู้ใดมี5 นิ้วก็ใส่ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ ครับ ผมเอาตำจากท้องฝามีฝาปิดนะครับ ฝาปิดลงไป2 เส้นครึ่งนะครับสำหรับผม ส่วนความห่างเขาจะเอาไว้ริม หรือเอาไว้ติดกันนี่ก็ได้นะครับแต่ผมเว้น ระยะไว้ ประมาณ6 เซนนะครับ ผมก็ใส่ท่อประมาณนี้นะครับท่อ นิ้วหนึ่ง แต่ว่าผมไปลดท่อออกนะครับเพื่อบ่ให้แก๊สหมดเร็ว ครับ ลดท่อออกด้านล่าง4 หุน ครับตรงนี้ บางมากแล้วครับ ตรงนี้ผมก็เอามากันฝา เวลาเขาปิดฝาก็เอาขี้ตมซีนไว้ นะครับปิดฝาก็เอาขี้ตมซีนไว้ ปากถังนะครับลักษณะนี้นะพี่น้องนะครับถังที่มีกิ๊บล็อก นะครับกิ๊บล็อก อย่างดีเลยพี่น้อง ซื้อมากค่ะเกือบ1,000 บาทนะครับ <laughs> ถ้าเขาเผาเตาดินก็ได้อยู่ครับแต่ว่าประสิทธิภาพ ของถ่านนั้นต่างกันนะครับ ถ่านที่เขาเผาเตาผีเตาดิน ทั่วๆไปนะครับประสิทธิภาพความกล้า ครับองศาของความร้อนก็แตกต่างกันนะครับถ้าเขาเผาเตาดิน ควันก็จะเยอะกว่า แต่ว่านะครับเตา200 ลิตรชนิดนี้นะครับแบบที่พี่น้องเห็นนี้ นะครับถือว่า ปลอดสารท่านะครับในก่อนถ่าน เพราะว่าสารท่าถูกความร้อนขับไล่ออกหมดนะครับที่ดำๆติดข้างถังนะครับดำๆอยู่ตรง นั่นแหละครับ เขาเอ่นว่าสารท่าหรือว่า น้ำมันดินคล้ายๆน้ำมันดินนะครับที่มันจะจับ เป็นสีดำ ถ้าเรานำถ่านที่ บ่สุกดี นะครับควันขึ้นมาก็จะ มาจับ ใน อาหารที่เฮาปิ้งเฮาย่างบ่ว่าสิเป็นเนื้อ นะครับหมูเป็ดไก่นะครับ ก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับก่อให้เกิดโรคเกิดภัยได้นะครับนั่นคือสารทา ก่อให้เกิดโรค ถ้าเรากินสะสมไปเรื่อยๆ ก็บ่ใช่ว่าจะดีนะครับ ยุคนี้สมัยนี้ เราก็ควรนะครับที่จะระวัง เรื่องสุขภาพ ในด้านการปิ้งการย่างนะครับกินหลายก็บ่ดี ถ้าเรานะครับอยากจะกินถ้าเรามีถ่านคุณภาพดีแล้ว เราก็จะได้นะครับอาหารที่ปลอดจาก สารก่อให้เกิดโรคได้นะครับสำหรับพี่น้อง